สวัสดี มานี่จ้ะ คือใบเนี้ยครับ เดือนนี้เป็นเดือนเมษาครับนะอีก 3 วันอีก 4 วัน ก็จะเป็นวันวาเลนไทน์ไม่ใช่วันสงกรานต์ครับผมอ่ะ เราส่งตั้งแต่ 30 ธันวาครับ แล้วนะครับ รอ รอ รออย่างเดียว ก่อนหน้านี้หมวกใบนี้เป็นอย่างนี้ครับ ขึ้นรูปให้ดู ปึ๊บ จ้ะ ใบนี้เข้ามาทำโปรแกรมซ่อมแซมครับ และ Full Detailing นะครับ เบิกอะไหล่เพียบเลยตามรายการประมาณนี้นะครับ L-Wing ครับ เดี๋ยวทำงี้ L-Wing ครับ เมาส์ครับ ปากนะ แล้วก็ มี ปากตัวเก่าคือแตกไปนี่แกะให้ดูดีกว่าโถเอ้ยทำไมไม่แกะล่ะ อันนี้คือปากตัวเก่านะจ๊ะ ปากตัวเก่านะจ๊ะ อันนี้คือ L-Wing ครับ L-Wing ตัวนี้ครับ เบิกใหม่ครับ ปากเบิกใหม่ครับ โอเคจ้ะ อันนี้เอาอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ฝาข้างแยกไว้กลัวเป็นรอยนะครับ เรามีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับ คือนะครับโทรศัพท์มือถือของเราอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เรา backup ไว้ คือหมวกใบนี้ครับ เราทำไปถึงขั้นตอน การปรับผิว แล้วเสร็จแล้วนะครับ เราจึงส่งหมวกไปกับทีมช่างนะครับ เพื่อให้ลายของตัวเนี้ยมันต่อกัน การซ่อมแรมที่มันหลุดมันโห มันทั้งเชื่อมมันทั้งทุกอย่างครับ มันต้องทำ เสร็จปุ๊บ ใช่ไหมครับ ไฟล์นั้นอะ หายไปกับโทรศัพท์เครื่องเก่าเรา เครื่องเก่าเราหายนะครับ วันนี้ครับทำใหม่ ทำใหม่เพราะอยากให้ทุกคนเห็นในทุกขั้นตอนครับ เรามาตรฐานเดิมมาตรฐานเดียว ถ้าคุณไม่เห็นเราไม่ยอมแค่นี้ดีกว่าจ้ะ เบิกสปอยเลอร์ใหม่ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจัดให้แหลมๆครับ วันนี้วันที่ 9 ครับ หมวกจะส่งกลับได้ในช่วงประมาณ ถ้าเป็นไปได้จะก่อน 13 จะเอาให้ถึงก่อน 13 นะครับ เพราะว่าตอนนี้คิวเยอะจริงนะครับ เหมือนเดิมครับ คิวยังแน่นอยู่เหมือนเดิมครับ บางใบมายังอยู่ในกล่องอยู่เลยยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะครับ ต้องขออภัยนะสำหรับความล่าช้าที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันหลายอย่างจริง ๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรายังเปิดรับลูกมืออยู่เหมือนเดิมนะครับ มา ถ้าเป็นคนต่างด้าวนะครับ เราบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ต่างด้าวที่จะมาสมัครกับเรานะครับ ถ้าคุณนะครับมีความตั้งใจจริง คุณอยู่และใกล้ๆ location เราเดินทางมา คุณไม่ติดขัดอะไร แล้วคุณมีบัตร ถูกต้องตามกฎหมายประเทศไทยนะครับ คุณติดต่อมาเลยนะครับจะติดต่อมาเลย ไม่เอาแบบว่าพวกเอเย่นที่โทรมานะ แล้วมานั่งถามว่าค่าแรงวันเท่าไหร่ขอโทษนะครับ เราไม่ได้รับเป็นแรงงานแบบนั้น งานของเรานะครับจำเป็นที่จะต้อง มีโน้ตฮาวอยู่พอสมควรนะครับ แล้วต้องเป็นคนที่ชื่นชอบในหมวกกันน็อกหรือรถเท่านั้นนะครับ เพราะถ้าคุณทำงานอื่นมา แล้วคุณมาทำงานแบบนี้คุณจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับคุณ และอีกอย่างหนึ่งในการ contact กัน มันก็จะทำให้เราได้คุยกันคนละภาษา เราต้องการภาษาเดียวกันนะครับ โอเคจ้ะไม่เป็นไรครับ เรา follow กันต่อนะครับดูสิ นวมเรารื้อไปแล้วลักษณะนี้นะที่ผมรื้อไปแล้วนะ คือผมรื้อแล้วผม register ไปแล้วนะครับ คือ Data ตัวนั้นหายหมดเลยหายเกลี้ยงเลย เพราะฉะนั้นครับ ทำใหม่ครับไม่เป็นไรไม่ต้องขออภัยใครครับโทรศัพท์มันหายสาบสูญไปครับทำใหม่ครับจบโอเคแผ่ให้ดูครับแล้วรีจีตกันอีกรอบหนึ่งครับผม มาดูตรงนี้ก่อนเลยโฟมที่นวมแก้มเห็นความเป็นรูปะ จ้ะ จ้ะ เคสแบบนี้ นะครับ เนี่ยดูดินะครับ จ้ะ ผมว่ามด คิดว่านะ เพราะว่ามดมันมาจากความชื้นทำรังนู่นนี่นั่นครับแล้วเราก็เอ๊ะสังเกตดูเอ๊ะมันเป็นอะไร ใช่เลยจ้ะเศษโฟมครับแต่โชคดีครับที่เป็นแค่แก้ม ไม่เกี่ยวกับ body หมวกเมื่อกี้เราสังเกตดูแล้วโอเคในชุดนี้ครับจ้ะตัวนี้เปลี่ยนครับตัวนี้ติดกลับนะครับตัวนี้ประกอบกลับครับตัวนี้ชุดนี้เปลี่ยนทั้งชุดครับไม่มีแยกขายครับชุดนี้เปลี่ยนครับชุดนี้เบิกใหม่ครับ โหบอกเลยรายการเยอะมากชุดนี้ซ่อมครับซ่อมครับไม่มีให้เบิกครับถ้ามีผมเบิกให้แล้วนะครับรอนานขนาดนี้ผมเบิกให้แล้วจ้ะ <coughs> เบิกใหม่ครับจ้ะชุดนี้ซักครับตัว body หมวก clean up ครับมาดูหลักใหญ่ใจความของหมวกกันน็อกครับผมบอกแล้วว่าที่ body หมวกไม่มีมีแค่โฟมแก้มเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม จ้ะ เดี๋ยวนะปีผลิตของเดี๋ยวก่อน X7V โอเค ปีผลิตจะอยู่ที่ เดือน12ครับปี2020ครับโอเคจ้ะไปนี้ไปต่อครับไปต่อสวยครับสวยแน่นอนแล้วจะจบสวยๆแน่นอนครับเพราะว่าดูจากอะไหล่แล้วครับได้ครับตัวนี้ <coughs> อะไหล่ทุกตัวนะครับที่อยู่บนโต๊ะนี้ครับเบิกใหม่ทั้งหมดเดี๋ยวจัดให้ครับผมแล้วมาดูกัน
คืนนี้ แล้วเฮียตีก็บอกว่าพี่กัส
ทีตามไอเบลก็200มาไม่ใช่ของจริงนะนี่นะ ทูไฟเบอร์เดือนละ
มา เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับ อะไรนะครับนู่นนี่นั่นนะครับ ที่เบิกใหม่ใบนี้ใช้เวลาซ่อมนะใบนี้ซ่อมนะคือซ่อมนานเพราะว่าเรื่องของคิวช่างครับไม่ใช่ผมนะแต่หมายถึงช่างสีนะจ๊ะ ใบนี้มีการซ่อมแรมครับซ่อมแรมฝั่งนี้นะครับซ่อมเสร็จนะครับก็ติดตั้งถอดประกอบเข้าไปใหม่นะครับแล้วเราจะบอกว่า <coughs> งานสีถือว่าโอเคเลยโอเคเลยครับคือโอเคเลยนะครับแล้วเราส่งไปพร้อมกับทอมมี่กันนู่นนั่นคือฝาที่สร้างมาใหม่นะจ๊ะ นั่นไม่ใช่ฝาเดิมนะจ๊ะแต่ดูดิ ไม่เดิม แต่แบบโคตรใกล้เคียงครับแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆครับของทำขึ้นมาใหม่ก็ไม่ใช่ original ครับ จ้ะเดี๋ยวพาไปดูใบนู้นนะ ใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Full Detailing ครับแล้วก็สั่งเบิกเปลี่ยนอะไหล่ยับเลยนะครับอะไหล่หลายตัวครับที่ต้องเบิกใหม่ เพราะว่า น้องมีความ หล่นมานะครับแล้วอะไหล่มันก็เสียหายหลายชิ้นครับค่อนข้างที่จะลามไปในหลายจุดเลยนะจ๊ะเสร็จแล้วยังไงนะครับ ก็ อันไหนไม่ดีครับพี่เปลี่ยนหมด พี่เปลี่ยนหมดปากครับตัวนี้ครับสวิตช์ครับ แรมซ่อมครับตัวนี้เบิกใหม่ครับสปอยเลอร์เบิกใหม่นะครับ L-Wing เบิกใหม่ครับขา L-Wing เบิกใหม่ครับ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะครับเยอะเลยเยอะเลยนะครับถือว่าเยอะเลยนะครับแต่ก็จบออกมาสวยนะครับต้องขออภัยที่ให้รอนานนะครับคลิปวิดีโอจริงๆหมวกใบนี้เราทำถึง PCS แล้วแหละแต่ว่าโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเราสูญหายครับมันก็เลยต้องทำใหม่เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าครับเดี๋ยวหลายๆท่านนะครับผู้ติดตามครับก็จะไม่เห็นคลิปก็จะไม่เห็นขั้นตอนได้ครับผมทำใหม่ได้เลยนะครับไม่เป็นไรผมไม่ติดนะครับแต่ สภาพมันไม่ได้กลังคือทำไปแล้วมันก็อาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากเนาะมากเท่าไหร่เพราะว่าเราขยี้กันไปตั้งแต่รอบแรกแล้วครับจ้ะแต่ก็วางไว้ในตู้อ่ะวางในตู้อ่ะ6 เดือนอ่ะแล้วไปอยู่บ้านช่างอีกอ่ะประมาณ3 เดือนอ่ะเพราะฉะนั้นครับมันก็จะมีฝุ่นมีอะไรใช่ไหมเกาะมาใหม่ใช่ไหมเอาอีกครับเอาอีกรอบครับแต่ตอนนี้ครับ clean เกลี้ยงทุกอย่าง PCS ดีทุกอย่างแล้วนะครับบอกเลยว่าจบสวยแน่นอนนะครับ ขออภัยที่ให้รอนานๆนะครับแต่งานชัวร์แน่นอนนะครับและใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ดูสิ Nakano Shuriken Grey เป็นนากาโนะที่มี metallic ค่อนข้างที่จะเห็นความฟุ้ง มากๆฝั่งนี้คือฝั่งที่ซ่อมแรมนะครับแรมเป็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งกลับนะครับ position ในการติดตั้งสปอยเลอร์ครับเราจะให้ติดตั้งแล้วสามารถจะปิดลงมาได้ทั้งหมดนะครับเพราะไม่รู้ดิเราดูว่ามันเรียบร้อยมากกว่าแต่ในทางไม่ผมก็ไม่แน่ใจว่าควรจะติดตั้งยังไงแต่ผมคิดว่าควรจะต้องใช้งานได้ถึง4 position นะครับ แล้วติดตั้งแล้ว position ตัวนี้จะไม่หายอ่ะอันนี้คือมุมของผมนะแต่ว่าผิดถูกยังไงก็คอมเมนต์ได้ครับเราเองก็ ไม่ได้เก่งไปซะทุกเรื่องแต่ความน่าจะเป็นครับก็เป็นความน่าจะเป็นมันก็ยังเป็น สิ่งที่ ควรปฏิบัติ ประมาณนั้นโอเคไม่พูดเยอะดีกว่านะจ๊ะ ดูนะดูนะสวยครับสวยครับโอเคงั้นเจ้า Arai Nakano Shuriken Silver ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ